สุดารัตน์ชำแหละงบ 20,000 ล้านบาท ซื้อเรือดำน้ำ ช่วยคนตกงานได้กว่า 700,000 คน ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย โวยรัฐบาลละเลงเงินมหาศาลไปกับการซื้ออาวุธ ยืนยันเพื่อไทยไม่ปล่อยผ่าน เตรียมตัดงบในชั้นกมธ.คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุถึงกรณี การลงมติอนุกรรมการครุภัณฑ์ ICT รัฐวิสาหกิจ และทุนหมุนเวียน ในกมธ.งบประมาณ 2564 กรณีจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน 2 ลำ มูลค่าลำละ 11,250 ล้านบาท รวมเป็นเงิน 22,550 ล้านบาท โดยมีการออกเสียงเสมอกัน 4-4 ก่อนที่สมพลฟองงาม สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ประธานกมธ.ลงคะแนนเสียงเห็นด้วย ทำให้ได้รับความเห็นชอบ โดยเนื้อหาทั้งหมดมีรายละเอียดดังนี้ วันที่พรรคเพื่อไทย โดยสสยุทธพงศ์จรัญเสถียร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อไทย สสครูมานิตสังพุ่ม เพื่อไทย และสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในคณะกรรมการงบประมาณ ด้านครุภัณฑ์ได้เสนอให้ตัดงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำจำนวน 2 ลำ มูลค่ารวม 22,500 ล้านบาท ซึ่งก่อนหน้านี้ได้จัดซื้อไปแล้ว 1 ลำ แต่ถึงตอนลงคะแนนเสียง ฝ่ายค้านแพ้ไป 1 เสียง แต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆอย่างแน่นอน เราจะนำเสนอให้ตัดในคณะกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง พรรคเพื่อไทยเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่จะมาใช้เงินจำนวนมหาศาลไปจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ในขณะที่ประเทศชาติกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ประชาชนกำลังอดอยาก แทนที่จะใช้เงิน 22,500 ล้านบาทไปซื้อเรือดำน้ำ ควรเอาเงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาลนี้ไปใช้สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชนส่วนใหญ่ดีกว่า เงิน 22,500 ล้านบาท เอาไปช่วยคนตกงานคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 6 เดือน จะช่วยนักศึกษาจบใหม่และคนตกงานได้ถึง 750,000 คนนะคะ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าบริษัทที่เป็นนายหน้าจัดซื้อเรือดำน้ำใกล้ชิดกับผู้มีอำนาจในรัฐบาล และนอกจากได้งานจัดซื้อเรือดำน้ำแล้ว ยังกวาดงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีของทุกกระทรวงอีกด้วย เรื่องแบบนี้เพื่อไทยจะไม่ยอมปล่อยไว้แน่ เราจะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าใครได้รับผลประโยชน์ในการจัดซื้อหรือไม่ แล้วรอเจอกันตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ